ติดขอบสระ
นั่งยิ้มอ่ะบู
อะติดขอบสระ
อ่าสนุกไหม
ติดขอบ
เออโอ้
ลูก
สระ
ค่อยๆเล่นวันละนิดนะครับ
เดี๋ยวไปเอาราหูลง
เออตึงตึงอ่ะจับจับมืออ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ไงจับมือจับมือจับมือ
เดี๋ยวนะ
อ่ะจึงจึงจึงอ่ะหมุนหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย
อ่าน้องเก่งๆอ่ะลูกน้องเล่นน้ำอ่ะครับ
ตีขาไหมตีขาไหม ตีขาไหมตีขาไหมเออ
เออบายบายเก่งลูกบายบายเก่ง
เอ้ เย่เย่เย่ตีขาตีขา
บายบายสู้สู้
อ่ะตีขาอ่ะตีขา
เออเก่งจังเลย พี่ไบเก่งจังเลยครับเย้จูจูจูไปจูจูไปจูจูไปจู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 ไปไป
มาให้พี่สิงโตมาดูน้องไบร์ทด้วยลูก
อะตึงตึง
อะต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 ะเก่ง
เออสบายแล้วปล่อยแล้วเห็นไหมเห็นไหมเริ่มปล่อยแล้วเห็นไหม
เย่
เริ่ม
เย่
เย่
คุ้นค่อยๆเล่น
เย่ อู้ฮ่ากึ่ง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 
เอ
ปล่อยมือ
อ
ปล่อยมือข้างหนึ่งนะปล่อยมือไม่ได้เอียงตัวเอียง
ไม่เป็นจับไปก็ได้
ปล่อยมือไม่ได้ตัวเอียงนะ
ให้น้อง
เดี๋ยวต้องจับนี้ข้าง
ไม่กลัวหายกลัวก่อน
พยายามจริงๆอ่ะ
ปุ้ งปุ้งนี่อาเบะแกว่งให้ปุ้ง
เออปุ้งปุ้งปุ้ง
เออ
เอ้
เอ้ยเก่งแล้วเลิกค่อยๆเล่นนะเดี๋ยวเล่นทุกวันนะวันละนิดออกกำลัง
ย
ชี้หน้า
กาย
ตึง
<laughs>
ตึง ตึงตึง